สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่อง Spectrophotometric measurement ค่ะ โดยวันนี้เราจะมาแนะนำตัวอย่างวิธีการใช้เครื่อง Spectrophotometer สำหรับการวัดปริมาณโปรตีนรวม ด้วยวิธีไบยูเรตก่อนอื่นเรามาทำการรู้จักเครื่อง Spectrophotometer กันก่อนค่ะ โดยเราจะทำการสาธิตการใช้เครื่อง Spectrophotometer รุ่น Hitachi U2900 โดยเครื่องจะใช้ grating ในการแยกแสงทำการแยกแสงในความยาวคลื่นต่างๆ และสามารถทำการหาความเข้มข้นของสาร โดยเปรียบเทียบกับสารละลายมาตรฐาน ใช้หลักการการดูดคืนแสงของสารในช่วงความยาวคลื่นต่างๆ ตามที่ต้องการค่ะ เครื่องนี้สามารถทำการวัดสารโดยไม่ต้องใส่คิวเวตความพิเศษของเครื่องจะเป็น auto shipper ในการดูดสารทำให้เราไม่ต้องทำการล้างคิวเวตในระหว่างการใช้งานค่ะ โอเค เราจะมาเริ่มการเตรียมสารกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ 1. สารละลายไบยูเรต 20 มิลลิลิตร 2. โปรตีน standard 50 ไมโครลิตร 3. Control 50 ไมโครลิตร 4. เซรั่ม 50 ไมโครลิตร 5. Autopipette ขนาด 50 ไมโครลิตร 6. Tip pipette สีเหลือง 7. หลอดทดลอง 4 หลอด 8. Serological pipette ขนาด 5 มิลลิลิตร อย่าลืมสวมเสื้อกาวน์และถุงมือก่อนทำการทดลองทุกครั้งนะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย ขั้นแรก ปิเปตสารละลายไบยูเรตใส่ลงในหลอดทดลองปริมาตร 5 มิลลิลิตร และอย่าลืมสังเกตปริมาตรโดยดูจากระดับโลมินิคัส ทำการปิเปตสารละลายไบยูเรตลงในหลอดทดลองจนครบทั้งหมด 4 หลอด ต่อไปใช้ auto pipette ปรับขนาด 50 ไมโครลิตร ใส่ทิปให้แน่น ดูดสารโปรตีน standard และอย่าลืม ต้องตั้ง auto pipette ให้ตรง และอย่าจุ่มสารให้ลึกจนเกินไป ขณะปล่อยสารให้ปลาย tube ตั้งตรง แตะหลอดทดลอง เหนือสารเล็กน้อย เปลี่ยน tube ทุกครั้งหลังทำการดูดสาร ผสมสารให้เข้ากันด้วย vortex ทำการดูดสาร control และเซรั่มลงในหลอดทดลองที่ 2 และ 3 ตามลำดับ จับเวลาทำการบ่มสารทั้งหมด 15 นาที ครบ 15 นาทีแล้ว ต่อไปเราจะทำการวัดการดูดกลืนแสงกัน วิธีการใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ รุ่น Hitachi U2900 ทำการเปิดเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ ขั้นแรกจะต้องเช็คเครื่องให้อยู่ในสภาพพร้อมการใช้งาน เช็คและดึงสายยางดูดสารให้ตึง ต่อไปปลดสายทิ้ง waste และอย่าลืม ก่อนการใช้เครื่องทำการ purge ด้วยน้ำกลั่นทุกครั้งก่อนใช้งาน โดยการไล่ฟองอากาศในสายยางดูดสารให้หมด ต่อไปเรามาเริ่มการวัดการดูดกลืนแสงกัน ขั้นแรก เข้าหน้า Photometry โดยเลือกเบอร์ 1 และกด Enter ตั้งค่า Data Mode ที่ Absorbance เซตค่า Wavelength ที่ 545 นาโนเมตร กดปุ่ม Forward เพื่อจะเริ่มทำการวัดค่า ก่อนทำการดูดสาร อย่าลืม Vortex ก่อนทุกครั้ง เริ่มทำการวัดจากสารละลายไบยูเรต ต้องจุ่มสายยางให้ถึงก้นหลอด กดปุ่ม Auto Zero เพื่อเซตให้สารละลายไบยูเรตเป็น blank ต่อไปทำการวัดหลอด Standard Protein หลอด Control และหลอดเซรั่ม และอย่าลืมนะคะ Vortex สารก่อนวัดทุกครั้ง และจุ่มสายยางให้ถึงก้นหลอด เมื่อวัดเสร็จแล้ว กดปุ่ม Stop และทำการปริ้นผล หลังจากการใช้งานเสร็จแล้ว Purge ด้วยน้ำกลั่นทุกครั้ง ปลดล็อกสายยาง ล็อกสายทิ้งเวส และนำถังทิ้งเวสไปเททิ้ง